ภายในโรงเรียนเล็กๆ ประจำตำบลนางรอง จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลจากตัวเมืองกาฬสินธุ์เป็นอย่างมาก โรงเรียนแห่งนี้มีชื่อว่าโรงเรียนเสืองามเอี่ยม ซึ่งเป็นโรงเรียนเล็กๆ ประจำตำบล ซึ่งมีนักเรียนอยู่แค่ 40 คน ซึ่งแบ่งนักเรียนเป็นมัธยมศึกษาปีที่ 6 13 คน หากแต่แตกต่างตรงที่ 3 คน ผู้ซึ่งมีความหลากหลาย ความแตกต่าง นีโน่ หนุ่มนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเสืองามเอี่ยม ตัวนีโน่เองนั้นเป็น LGBTQ เพียงคนเดียวประจำโรงเรียนแห่งนี้ นีโน่นั้นเป็นเด็กหัวไว ขยันเรียน หากแต่เขามักจะโดนกลุ่มเพื่อนผู้ชายในห้องรุมแกล้งเสมอ เพราะตัวเขานั้นเป็นที่รักของคุณครู และยังเป็นเพียง LGBTQ คนเดียวในโรงเรียนที่ตั้งใจศึกษาและเรียน จนพาให้เพื่อนๆต่างนินทาและอิจฉาในตัวนีโน่ แต่ในเรื่องร้ายยังมีเรื่องดีอยู่ หากแต่นีโน่นั้นยังมีเพื่อนสนิทอีกหนึ่งคน นั่นก็คือ ไทย เด็กหนุ่มผู้ใฝ่ฝันอยากเป็นนักดนตรีชื่อดัง หากแต่ว่าฐานะทางบ้านของไทยนั้นเรียกได้ว่ามีกำลังส่งเสียให้ไทยได้เรียนจบได้แค่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เพราะทางบ้านของไทยนั้นไม่ได้มีฐานะมากที่จะส่งเสริมความฝันของไทยให้ไปสู่จุดหมายได้ หากแต่ไทยและนีโน่ยังได้รับกำลังใจดีๆจากเพื่อนของพวกเขาอีกหนึ่งคนนั่นก็คือ เนย หญิงสาวผู้มีความผิดปกติทางพันธุกรรม แต่ความผิดปกติทางพันธุกรรมนั้นหาได้ปกปิดความสามารถทางการศึกษาที่ดีเยี่ยมของเธอหรือไม่ เพราะเนยนั้นได้ชื่อว่าเป็นบุคคลที่เรียนเก่งเป็นอย่างมาก สามารถประมวลความคิดทุกอย่างได้ แต่อาจจะช้าไปนิดนึงแต่เธอก็ยังทำได้ และซึ่งมีนีโน่และไทยเป็นตัวช่วยในการเรียนของเธอ ทั้ง 3 คนเป็นบุคคลที่มีความหลากหลายเป็นอย่างมาก พวกเขาทั้ง 3 คนเป็นเพื่อนสนิทกันที่เรียกได้ว่าสนิทกันอย่างมาก ช่วยทั้งการเรียนและการทำงาน จนกระทั่งวันหนึ่ง ในขณะที่คุณครูแนะแนวประจำโรงเรียนเสืองามเอี่ยม ได้เข้ามาแนะแนวเกี่ยวกับการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา เพื่อเป็นแนวทางสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 อยู่นั้น ในขณะที่ 3 คนกำลังปรึกษาหารือกันเกี่ยวกับการเข้าเรียนต่อในระดับอุดมศึกษานั้น ก็ได้มีเพื่อนคนหนึ่งได้พูดแทรกพวกเขาขึ้นมาว่า
เอ๊ะอย่างพวกมึงเหรอวะจะไปเข้ามหาลัยใจกลางเมืองแบบนั้นน่ะ มึงอ่ะจะไปเข้าคณะจิตวิทยาไปเป็นภาระสาขาเขาเปล่าๆหรือเปล่า มึงก็อีกคนจะไปเข้าการแสดงโอ้โหใฝ่สูงเกินตัวไปเปล่า ส่วนมึงอ่ะไทย เพื่อนรัก กูฟังแล้วกูขยงหูอ่ะจะไปเข้า มหาลัยแบบนั้นอ่ะโหดีดกีตาร์มึงอีกเลยมั้งกว่าจะหาเงินส่งค่าเทอมได้อ่ะ
เฮ้ยมาทำไมต้องพูดแบบเนี้ย คือเราเพื่อนจะอยากเรียนไม่ได้หรอ เขาก็เป็นคนเหมือนเราปะ แกคิดว่าแกดีมาจากไหน
ขอโทษแล้วกันที่ไปพูดเข้าหูแกแบบนั้นอ่ะ
ถ้าขอโทษแล้วกันไม่ต้องพูด ไปขอโทษเพื่อนไม่ต้องขอโทษเรา
เอ้าแล้วพูดแบบไหนอะ
นักเรียนคะทะเลาะอะไรกันคะเนี่ย มาร์คทำไมพูดกับเพื่อนอย่างนั้น ตัวเองเก่งมากมั้ง
ก็เก่งอยู่ครับ
เอ้า ฉันไม่เคยเห็นแต่เธอจะติด top ห้องเลยนะ แต่เธอไม่ควรพูดกับเพื่อนแบบนี้ทุกคนเท่าเทียมกันค่ะ
ครูพูดจบยังพูดจบผมจะได้ออกจากห้อง
ออกไปเลยค่ะ
ออกไปเลยโอเคขอบคุณครับ
ไม่มีใครต้อนรับเธอ
ครูประจำชั้นของเด็กๆได้ฟังและได้ต่อว่าเด็กที่เข้ามาว่าพวกเขาทั้ง3คนทำให้พวกเขาทั้ง3คนนั้นรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง หากแต่กำลังใจและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำให้พวกเขาสามารถฝ่าฟันคำดูถูกเหล่านี้ไปได้ คุณครูประจำชั้นที่เห็นดังนั้นนึกขึ้นได้ว่าโรงเรียนเสืองามเอี่ยมได้มีผู้ใจดีที่ส่งเสริมทางด้านการศึกษา นั่นก็คือคุณหวี คุณหวีนั้นเป็นเจ้าของธุรกิจชื่อดังของจังหวัดกาฬสินธุ์อีกทั้งเธอได้ยังจบป.โท ครูก็ไม่รอช้า ได้เข้าไปหาคุณหวีเพื่อขอความช่วยเหลือให้กับเด็กทั้ง3คนในการศึกษาทันที
สวัสดีค่ะคุณหวี
สวัสดีค่ะเชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะคุณหวี พอดีว่าดิฉันทราบข่าวมาว่าคุณหวีคัดเลือกเด็กในทุนมูลนิธิส่งเสริมการศึกษาอย่างเท่าเทียมนะคะที่คุณหวีเป็นประธานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทางมูลนิธิของเราส่งเสริมเด็กและเยาวชนที่ใฝ่เรียนและสนใจที่จะศึกษาต่อมหาวิทยาลัยโดยไม่สนใจในเรื่องของเพศฐานะความผิดปกติหรือแม้กระทั่งสีผิวเชื้อชาติและศาสนาซึ่งนั่นเป็นปณิธานแรกของมูลนิธิเราค่ะ
อุ๊ยดีมากเลยนะคะที่เปิดโอกาสให้กับเยาวชนเข้าถึงการศึกษาอย่างแท้จริงนะคะพอดีว่าโรงเรียนของดิฉันได้สำรวจว่านักเรียนที่จะประสงค์ศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษานะคะจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6จาก12คนมี3คนค่ะที่อยากจะเรียนต่อแต่ว่าทั้ง3คนนี้มีปัญหาที่แตกต่างกันค่ะ
ปัญหาที่ว่าคืออะไรเหรอคะ
ก็อย่างนีโน่นะคะเขาเป็น LGBTQ ค่ะเขาก็จะมาปรึกษาคุณครูทุกคนเลยนะคะว่าเนี่ยอยากจะเข้ามหาลัยแต่ว่าเขากลัวว่าทางมหาลัยเนี่ยจะไม่เปิดรับทางเลือกของเขาค่ะแต่ว่าเขาเรียนเก่งแล้วก็ติด top ห้องตลอดเลยนะคะแล้วก็น้องไทยค่ะเขามีปัญหาด้านการเงินคือคุณครูเนี่ยได้ไปคุยกับผู้ปกครองแล้วนะคะว่า เขาอยากจะเรียนต่อแต่ทางบ้านของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะ support ด้านการเงินเพื่อจะเข้ามหาลัยได้ค่ะส่วนน้องเนยเป็นออทิสติกค่ะแต่ว่า เขาอาจจะช้านิดนึงแต่เขาฉลาดแล้วก็เรียนเก่ง แล้วดิฉันก็เลยอยากจะขอทุนให้กับทั้งสามคนนี้ค่ะ
ขอถามหน่อยได้ไหมคะว่าเด็กๆทั้งสามอยากจะเข้าคณะอะไรมหาวิทยาลัยไหนคะ
จากที่ทราบมานะคะทั้งสามคนอยากจะเข้ามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะแต่ว่าต่างคณะกันค่ะนีโน่อยากจะเข้าเอกการแสดงไทยอยากจะเข้าเอกดนตรีค่ะส่วน น้องเนยเนี่ยเขาอยากจะเข้ามนุษยศาสตร์ค่ะ
งั้นคุณครูช่วยส่งรายละเอียดของเด็กๆทั้งสามรวมถึงผลการเรียนมาให้ทางมูลนิธิเราด้วยนะคะดิฉันจะจัดการทางด้านทุนการศึกษาให้เองค่ะ
อุ๊ยขอบคุณมากเลยนะคะที่เปิดโอกาสให้กับเด็กๆค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะมันเป็นหน้าที่ของมูลนิธิเราอยู่แล้วโดยมูลนิธิของเราคำนึงถึงหลัก SDG ของสหประชาชาติที่สนับสนุนทางด้านการศึกษาให้แก่เด็กๆอย่างเท่าเทียมและทั่วถึงค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับผมและเพื่อนๆนะคะ
ค่ะ ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ
พวกเราขอบคุณจากใจจริงครับ พวกเราจะศึกษาเล่าเรียนอย่างเต็มที่ครับ
ก็ขอให้พวกหนูประสบความสำเร็จนะลูก ใครอยากเป็นเจ้าคนนายคนก็ได้เป็นนะน้อง น้องๆทุกคน
4 ปีผ่านไปทางนีโน่ไทยและเนยได้สำเร็จการศึกษาและได้นำความรู้มาพัฒนาชุมชนต่อ โดยนีโน่ได้เป็นครูนาฏศิลป์ ส่วนไทยได้กลายมาเป็นผู้ที่สนับสนุนมูลนิธิส่งเสริมการศึกษาต่อไป ส่วนเนยก็ได้นำความรู้ไปทำงานคู่กับมูลนิธิผู้พิการแห่งประเทศไทยเพื่อการศึกษาของเด็กต่อไป
ทั้งสามได้เห็นพ้องต้องกันว่าการศึกษานั้นเป็นบันไดไปสู่อนาคต และการเข้าถึงการศึกษานั้นเป็นสิทธิที่ทุกคนควรได้รับ
เพราะการศึกษาคือรากฐานของชีวิต
สำหรับในส่วนของละครนะครับ ได้รับไอเดียแนวคิดมาจาก Sustainable Development Goal หรือหลักแนวคิดการพัฒนาเป้าหมายอย่างยั่งยืนครับ SDG ข้อที่ 4 ครับ ตามหลักของสหประชาชาติ United Nations เรื่องการศึกษาอย่างเท่าเทียมและมีคุณภาพครับ ที่พวกเราได้ถ่ายทอดและนำเสนอออกมาเป็นเรื่องของการที่ทุกคนได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียม ไม่จำกัดเพศ สีผิว ความคิด ศาสนา ความพิการ หรือแม้กระทั่งฐานะทางสังคมครับ ทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาได้ และเป็นการศึกษาตลอดชีวิต ตรงกับความถนัดของตนอีกด้วย ไม่มีการบังคับให้เรียนในสิ่งที่ทุกคนไม่อยากเรียน สามารถมีอิสระได้ในโลกการศึกษาครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นกระบอกเสียงที่จะช่วยส่งเสริมการศึกษาให้ทุกคนได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมกันครับ ขอบคุณครับ